สกอตเทปอยู่นี่นะ ให้อ้อนซีนีจับฉลากของขวัญปีใหม่ให้กับทีมงานที่น่ารักของเธอเอง ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อน อ้อนซินี เนื่องจากว่ากำลังจะปีใหม่แล้ว พี่ก็เลยมีของขวัญให้แกหนึ่งอย่าง
คือ
ให้แกเลือกเบอร์หนึ่ง สอง หรือสาม
เบอร์สี่ไป
เบอร์สี่ไม่มีค่ะ <laughs> เอาเบอร์อะไร
เบอร์สามก็ได้
แน่ใจ
เบอร์เออแน่ใจพี่ทำทำไมอะ
<laughs> เอาเบอร์สามนะ
ทำไมพี่ถามอย่างนั้นวะ
ไม่ก็เผื่อว่าแกอยากเปลี่ยนใจไง
อืมเบอร์สามก็ได้พี่พี่ทำเงี้ย
อ่าอ่าอ่าโอเค ถ้างั้นของขวัญของแกก็คือ เงิน สามพัน บาทค่ะ เย้ <laughs> ร้องไห้ให้กับตัวเองหน่อยเร็ว เสียใจกับมันหน่อยเร็ว <laughs> ดีใจไหมคะ
พี่ใช่ค่ะแล้วเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองคืออะไรอะพี่
ไม่บอกค่ะ เป็นความลับไปรอดูคลิปเองนะคะ <laughs> Happy New Year นะคะ
นิวเยียค่ะ
สรุปไม่โอนหลอก <laughs> โอนให้เลยเป็นหลักฐานนะครับไอเป็นของขวัญปีใหม่นะอ้อน แกจะได้ไปท่องไปเที่ยวต่างๆ
หรือว่าไอ้ที่หนึ่งคือหนึ่งหมื่นวะพี่
<laughs> รอดูคลิปเอง เรียบร้อย confirm สิ
สามบาทค่ะ
<laughs>